สวัสดีครับวันนี้เรามาดู การติดตั้ง EA Copy Trade กันนะครับ ตอนนี้มันเกิดปัญหาคือตัว Remote Desktop ที่เป็นตัวแดงๆนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ย คือตอนนี้มันใช้งานไม่ได้นะครับ ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะครับ เป็นหมดเลยนะครับ <coughs> เพราะว่ามันจะมันมันจะเข้าไม่ได้เนาะเป็นที่ระบบเขาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวจะลองเข้าให้ดูนะครับ นะนี่อย่างเงี้ยนะฮะปกติเราเคยใช้อย่างนี้กันนะใช่ไหมครับ นี้ ลองเข้าดูนะปุ๊บ เนี่ยฮะเขาจะเกิด error นะครับก็จะเป็นหมดเลยนะครับ เราทำให้เราเข้า VPS ไม่ได้นะครับ ทีนี้วิธีแก้เรานะครับ เราจะไม่ใช้ตัวนี้นะครับ เราจะใช้ Remote Desktop ที่มากับ Windows นะครับ ให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับ ตรงข้างล่างเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงเครื่องหมาย Search เนี่ยนะครับปุ๊บกดทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ พิมพ์ตรงช่องตรง Search เนี่ยนะครับว่า Remote นะครับ Remote Desktop นะนะครับ ตัวนี้นะจะเป็นตัวสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือมากับ Windows นะครับ กดหนึ่งครั้ง ครับ ทีนี้ อ่า ตัวช่องเนี้ยเราก็กดตรง Show Option เนี่ยกดลงมาหน่อยนะครับ ตรงเนี้ยอ่าเราก็คีย์ ไอ พี address ของเราเลยนะครับอ่า นะครับ สมมติว่าอ่าหนึ่งหนึ่งสองสองอะไรพวกนี้เนาะหนึ่งสองสอง ปุ๊บ แล้วตรง username เราก็ใส่ admin นะครับ ที่เขาแถมมาให้นะครับ admin administrator อะไรประมาณนี้นะครับ username นะครับ เดี๋ยวเราเสร็จแล้วก็กด connect เลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะเข้า ถ้าเขาถามอ่าสมมติเขามี pop up ถามขึ้นใส่ password ก็ใส่ password ไปนะครับ เพราะว่า เราจะใส่ตรงนี้ยังไม่ได้นะครับ พอเรา connect ปุ๊บเขาจะถามใส่ password นะครับ แต่ของผมเข้าไว้แล้วนะครับ เข้าไปแล้ว ผมมีประวัติการเข้าแล้ว ผมก็จะกด connect ได้เลยนะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูหน้าตาของ ตัว Remote Desktop ที่มากับ Windows มันจะแตกต่างจากตัวเดิมนิดหน่อยนะครับ มันจะเป็นแถบบาร์ด้านบนแบบนี้นะครับ อันนี้คือออกนะครับเนี่ย close นะครับ อันนี้คือย่อนะครับ ย่อจอไว้แบบนี้เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ เปิดขึ้นมาใหม่นี่ อ่าครับ ทีนี้เรามาดูการติดตั้ง อี เอ กันนะครับ และการปรับหลอดนะครับ ให้ท่านล็อกอินนะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยพอร์ตของท่านนะครับ ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยเลยพอร์ตแบบพร้อมพร้อมที่จะเทรดเหมือนแบบเหมือนแบบนี้นะครับ พร้อมที่จะเทรดแบบนี้ ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อย บัญชีให้เรียบร้อย เสร็จแล้ว ครับหลังจากล็อกอินเสร็จแล้ว ให้ท่านแจ้งเลขพอร์ตนะครับเนี่ยเลขพอร์ตตรงมุมด้วยนะครับเนี่ย เลขพอร์ตตรงมุมเนี่ย สองสามเก้าเก้านะนะครับ สองสามเก้าเก้าอะไรนะฮะอ่ามาให้เรานะครับแล้วจากจากนั้น นะครับจากนั้นก็ให้ไปตรงที่นี่ครับ ไปตรงเว็บไซต์นะครับ search Google ก็ได้ครับนะครับ ดับเบิลยู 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 นะครับ trader Nonnoi จุด com เนี่ยนะครับ นะ นะครับ ผมจะขึ้นโชว์ตัวนี้ให้นะครับ นะครับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ เนี่ย trader Nonnoi จุด com อ่า แล้วจากนั้นเราไปตรงนี้นะครับไปตรง about เห็นไหมครับตรง about แล้วก็เลื่อนมาตรงดาวน์โหลด อี เอ นะครับใครใช้ เอ็ม ที สี่ ก็ดาวน์โหลด เอ็ม ที สี่ ใครใช้ เอ็ม ที ห้า ก็ดาวน์โหลด เอ็ม ที ห้า ไปนะครับ ในเว็บไซต์เรานี่ดูสามารถดู sentiment แบบ เรียลไทม์ได้ด้วยนะครับ เป็น sentiment ของ คู่เงินต่างๆนะครับลองกดให้ดูนะครับ เนี่ยครับมันจะลิงก์มาจาก MyFXBook นะครับ สมมติว่าทองคำเนี่ยนะครับทองคำตอนนี้ short เท่าไหร่ long เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ก็ดูได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ผมใช้ เอ็ม ที ห้า ผมก็จะดาวน์โหลด เอ็ม ที ห้า นะครับกดหนึ่งครั้ง ปุ๊บ นะครับ อ่านะครับหลังจากกดแล้ว ให้ดูตรงมุมขวาด้านบนเนี่ยนะครับ มุมขวาด้านบนอ่าเดี๋ยวกันนะครับอันนี้อาจจะบัง เดี๋ยวผมซ่อนไว้ก่อนนะครับอันนี้ นะฮะอ่าตรงมุมขวาด้านบนเนี่ยนะครับจะมีดาวน์โหลดว่าเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ กด ที่กล่องเปิดนะครับ ครับเขาก็จะมาอย่างนี้นะฮะนี่ ครับเนี่ยเขาก็จะมาอย่างนี้ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดนะครับเห็นไหมครับ เอ็ม ที ห้า วงเล็บหนึ่งนะครับเพราะผมเคยดาวน์โหลดมาแล้วมันเลยมีวงเล็บหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นให้เรา คลิกที่ไฟล์นะครับ แล้วก็คลิกขวาหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดตรง show more option เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปที่ extract file เห็นไหมครับ extract file กด extract นะครับทีนี้ดูนะครับสังเกตหน่อยนะเนี่ยฮะมันจะเป็น path ในการเก็บนะครับ ก็แล้วแต่คนจะเก็บตรงไหนเนาะอ่าทีนี้ อันนี้ของผมเก็บไว้ใน ใน user ในพิจักในดาวน์โหลดนะฮะชื่อในโฟลเดอร์นี้เลยวงเล็บหนึ่งนะครับผมไม่ย้ายนะครับผมก็กดโอเค รอแตกไฟล์เสร็จปุ๊บอ่ามันจะมีโฟลเดอร์ขึ้นมาเห็นไหมครับ มีโฟลเดอร์ขึ้นมาปุ๊บจากนั้นเรา ดับเบิลคลิกเข้าไปข้างใน ดับเบิลคลิกเข้าไปอีกเป็น เอ็ม ดี ห้า จะเจออยู่สามโฟลเดอร์เนี่ยนะครับ จะเจออยู่สามโฟลเดอร์ ให้เราคลิกคลุมไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็กด Copy นะครับนะครับ Copy ปุ๊บ จากนั้นเราก็ย่อไว้ แล้วก็มาที่ VPS ของเราเลยนะครับ มาที่ VPS ของเราเลย แป๊บนึงนะฮะเอานี้ออกก่อน หายไปไหนแล้ว ไม่เป็นไรครับ จากนั้นเรามาตรงที่ไฟล์นะครับ หลังจากเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับมาที่ไฟล์แล้วก็เป็น Open Data Folder นะครับ เหมือนติดตั้ง อี เอ ทั่วไปนะครับ เหมือนติดตั้ง อี เอ ทั่วไป แล้วก็ไปตรงนี้ครับ เอ็ม คิว แอล ห้า นะครับ ของใครเป็น เอ็ม คิว แอล โฟร์ มันก็จะเป็น เอ็ม คิว แอล โฟร์ นะครับ เอ็ม พี สี่ นะครับ อ่า ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็คลิกขวานะครับ ตรงพื้นที่ว่างนี้ฮะโล่งๆนะครับ แล้วก็กดวางนะครับ กดไปวางลงไปนะครับ ของผมมันมีอยู่แล้วนะ ถ้าของใครขึ้นแบบนี้ก็ไม่ไม่ต้องอันนี้นะฮะ ก็กด yes ไปเลย ปึ๊บ อ่ารอ copy เสร็จ อ่า หลังจาก copy เสร็จก็กดปิดไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มาตรงนี้ฮะ expert ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ expert ตรงนี้ อ่า อาจจะมีเสียงแทรกหน่อยนะครับ แล้วก็กด refresh หนึ่งครั้งนะครับ เนี่ย คลิกขวานะครับ คลิกขวา แล้วก็ refresh นะครับ ถ้าใครไม่มีตรง navigator ตรงนี้ ตรงตรง view นี้นะครับ ก็จะมีนะฮะ navigator นะฮะ เนี่ย ครับ view navigator นะครับก็จะขึ้นมาแล้วก็คลิกตรง expert แล้วก็ refresh นะครับ หลังจากนั้นก็จะได้ นี่ฮะไฟล์ client นะครับ client synchronize เนี่ยนะฮะ แล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้นะครับ ที่ไฟล์แล้วก็ลากเข้าไปในกราฟเลยนะครับ time frame ไหนก็ได้นะครับ ลากเข้ามาเลย ดูตรง common นะครับ common มีการติ๊ก ถูกหรือยัง arrow หรือยังนะครับ สังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ algo trading นี่ auto หรือยัง input ทีนี้ input เนี่ยวิธีการปรับนะครับ ถ้า copy trade นะครับ เราผมจะแนะนำให้ใช้ fix lot ไปเลยนะครับนะครับ เพราะว่าทุนแต่ละคนมันจะไม่เท่ากันนะครับ ตรง fix lot เห็นไหมครับจะมีคำว่า false อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราให้กดเป็น true คือฟังก์ชันของการ fix lot จะทำงานนะครับ เป็น true เนี่ยฟังทำงาน หมายความว่า master ออกหลอตเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขาแต่เราจะออกเท่าเนี่ย fix lot ของเรานะครับ สมมุติว่าเราจะ fix lot ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แบบนี้นะครับ master จะออกหลอตศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดหนึ่งเอออะไรก็แล้วแต่นะครับ ของเราจะออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตามทุนของเรานะครับ อ่าส่วนตัวเนี้ยมันอ่าตัวแรก auto auto lot เนี่ยคือการคูณนะครับ การคูณ อ่าบางทีอาจจะ หลอตเยอะกว่า master เอ่อพอร์ตเยอะกว่า master อย่างเงี้ย เราอาจจะคูณก็ได้ แต่ผมแนะนำ fix fix ดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าทุนเราเพิ่มเราก็มาปรับค่าหลอตของเราตรงนี้เองนะครับ เป็น fix lot หลังจากนั้นก็กดโอเคครับ เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยนะครับ ง่ายๆนะครับ ส่วนตัวนี้ผมไม่ไม่ได้ add เลขพอร์ตตรงนี้เข้าไปใน master นะครับ ถ้าผมกดโอเค อี เอ ก็จะถูก remove ออกนะครับผมลองกดให้ดูนะครับ ปึ้งอ่าเห็นไหมครับเขาจะแจ้งเตือนว่า account is not registered นะครับ ต้องไป add ก่อนนะครับ เขาถึงจะ เทรดได้นะครับ เป็น copy trade ได้ เพราะฉะนั้น ต้องส่งเลขพอร์ตตัวนี้มาให้เราก่อนนะครับ เพื่อให้เราไป add แล้วหลังจากนั้นก็ติดตั้งตามขั้นตอนเมื่อกี้เลยนะครับ ง่ายๆครับ การกดปิดก็คือเนี่ยมุมขวาด้านบนเนี่ยนะครับ มุมที่เป็นแถบสีฟ้าด้านบน มีกากบาทเนี่ยนะครับ ออกจาก VPS นะครับ มันจะไม่เหมือนกับไอตัว ที่มา กับ Microsoft Store แล้วนะครับ มันจะแตกต่างกันแล้วครับ ปุ๊บปิดไป แค่นี้ครับ เป็นอันเสร็จครับ การใช้งานการติดตั้ง อี เอ ของเราครับ สวัสดีครับ